สวัสดีครับ คุณอยู่กับช่อง minearea คุณอยู่กับผม ไมค์ครับ หนังที่แอดจะมาสปอยในวันนี้มีชื่อว่า Night Teeth เมื่อคนไม่รู้อิโหน่อิเหน่อะไรอ่ะต้องมาอยู่ท่ามกลางสงครามระหว่างแวมไพร์และเขาคือคีแมนคนสำคัญที่จะตัดสินชะตาคนทั้งลอสแองเจลิสถ้าพร้อมแล้วเชิญรับชมครับ ในครั้งอดีตแวมไพร์กับมนุษย์อ่ะทำสงครามห้ำหั่นกัน และด้วยความที่สูญเสียกันมากทั้งสองฝ่ายนะครับ มนุษย์และแวมไพร์จึงเซ็นสัญญาสงบศึก มนุษย์ให้คำสัญญาว่าจะไม่ล่าแวมไพร์ถ้าแวมไพร์ทำตามกฎ สาม ข้อ หนึ่ง อย่าให้มนุษย์รู้ว่าแวมไพร์มีตัวตน สอง อย่าล่าคนที่ไม่เต็มใจ สาม ห้ามเข้าไปในบอยไฮส์บอยไฮส์ที่ว่าเนี่ยในครั้งอดีตเคยเป็นเมืองที่มีการปะทะกันหนักที่สุด ซึ่งตอนนี้มีแวมไพร์ตัวหนึ่งกำลังแหกกฎครับ เขาชื่อว่าวิกเตอร์ เขาฆ่าลูกทีมของเจแล้วก็จับตัวแฟนสาวของเจไป เจเป็นหัวหน้ากลุ่มฝั่งมนุษย์ที่คุมกฎอยู่บริเวณนี้ เช้าวันรุ่งขึ้นเจกลับมาที่บ้านเพื่อเตรียมอาวุธ เขามีน้องชายชื่อเบนนี่ครับ ซึ่งเบนนี่ไม่รู้เรื่องอะไรเลย ชีวิตของเบนนี่คือการไปเรียนเล่นสเก็ตบอร์ดแล้วก็แต่งเพลง เบนนี่เขารู้แต่เพียงว่าพี่ทำอู่รถแล้วก็ขับรถรับจ้าง ที่อู่ของเจในวันนี้นะครับ ก็พอดีมีงานเข้ามา เบนนี่เลยขอขับรถแทนพี่ ตอนแรกเจก็ไม่ยอมให้ขับครับ เพราะเขามองว่าเบนนี่เด็กเกินไป แล้วก็ไม่มีใบขับขี่ เบนนี่ก็อ้อนจนเจใจอ่อน เจบอกเบนนี่ว่า เฮ้ย นายต้องทำตัวเป็นฉัน อย่าให้ใครสงสัย เมื่องานเสร็จแล้วอ่ะ รีบตรงดิ่งกลับมาบ้าน เบนนี่เขาก็โอเคโอเคครับ คือเขาอยากขับรถอยู่แล้ว บ้านที่เบนนี่ต้องไปรับอยู่ในเบเวอร์ลี่ฮิลล์เป็นย่านของคนรวยครับ ลูกค้าเป็นผู้หญิงสองคนชื่อแบลกับโซอี้ ตอนที่เจอสองสาวนะครับ เบนนี่ก็ทำตัวไม่ถูกเดอเดอดาดา
คุณไม่ได้รูดซิป
โซอี้บอกกับเบนนี่ว่าจุดหมายของนายในคืนนี้มีอยู่ด้วยกันห้าสถานที่ เมื่อมาถึงที่แรกเป็นงานปาร์ตี้ครับสองสาวก็ใส่หน้ากากแล้วก็ลงรถไปงานปาร์ตี้ ก่อนที่จะเข้างานนะครับ จะมีพนักงานมาขอสแกนเพชรเม็ดสีแดงที่ลงสัญลักษณ์บางอย่างเอาไว้ ทางฝั่งของเจนะครับเขาก็นัดลูกทีมเพื่อเตรียมบุก เจพูดกับลูกทีมว่ามนุษย์กับแวมไพร์สงบศึกมาสามช่วงอายุคน แต่มาพังที่รุ่นฉัน ไอ้วิกเตอร์มันจับมาเรียไปเพื่อเข้าถึงกู เรื่องที่เราจะทำกันในวันนี้เมื่อทำแล้วจะหันหลังกลับไปไม่ได้เรามีเวลาถึงรุ่งเช้า ถ้ามันไม่ตายเราก็ตาย เบนนี่ได้ยินเสียงกรี๊ดครับ เขาเลยตื่นขึ้น เขาเจอกับเพชรเม็ดสีแดงตกอยู่ที่พื้น เขาเลยเก็บมาไว้กับตัวครับ ไม่นานสองสาวก็เดินออกมาจากบ้าน และบอกให้เบนนี่ขับรถไปที่ต่อไป เมื่อมาถึงสถานที่ที่สอง สองสาวก็รีบลงไปเหมือนเดิมครับ แต่เธอดันทิ้งโทรศัพท์เอาไว้ในรถ เบนนี่ก็เหลือบไปเห็นครับว่าที่โทรศัพท์มีคนเขียนถึงเจ เบนนี่ก็เอะใจแหละว่าเฮ้ยมันยังไงกันแน่วะพี่เจของกูเป็นเพียงคนขับรถจะมาถามถึงทำไมอ่ะเบนนี่เลยโทรไปหาเจครับแต่ที่ปลายสายปิดเครื่องเบนนี่ก็เลยฝากข้อความไว้ว่าให้รีบโทรกลับด่วนถ้าเห็นข้อความนี้แล้วด้วยความสงสัยนะครับเบนนี่เลยเปิดกระเป๋าดูมันเต็มไปด้วยเงินแล้วก็ของมีค่าแต่ไม่ใช่แค่นั้นที่แบงก์อ่ะมันมีรอยเปื้อนเลือดในจังหวะนั้นเองอะตำรวจก็โผล่มาพอดีครับเบนนี่ที่รู้สึกไม่สบายใจอ่ะเขาเลยพยายามหลบตำรวจแล้วก็เดินเข้าไปในตัวอาคาร ภายในอาคารนะครับตกแต่งอย่างหรูหรา Information ก็เรียกเบนนี่ครับผู้หญิงผิวสีที่เป็น Information เนี่ยก็สังเกตเห็นเลือดที่เปื้อนเสื้อเธอจึงพูดขึ้นมาว่าพื้นที่เนี้ยสำหรับสมาชิกเท่านั้นบางทีฉันอาจควรโทรหาใครบางคนเบนนี่เลยรีบห้ามเธอครับทำให้ผู้หญิงผิวสีเห็นเพชรเม็ดสีแดงเธอก็มีท่าทีเปลี่ยนไปครับได้โปรดรับคำขอโทษจากใจฉันด้วยค่ะท่านต้องการมาพบใครคะเบนนี่ก็ตอบว่าผมมาหาผู้หญิงสองคนแบลกับโซอี้ได้ค่ะเดี๋ยวฉันพาไป เธอพาเบนนี่ขึ้นมาชั้นบนครับพอมาถึงเธอก็บอกให้เบนนี่เดินไปคนเดียวเบนนี่ก็เดินไปตามทางครับจนเจอกับแบร์และโซอี้กำลังกินเลือดคนอย่างอร่อยโซอี้พุ่งเข้าชาร์จเบนนี่เธอพูดว่าอืมเลือดของเจคงอร่อยน่าดูเบนนี่ก็บอกว่าไม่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 ผมไม่ใช่เจผมชื่อเบนนี่ผมเป็นน้องชายเขาโซอี้ก็เลยปล่อยครับแต่ตัวโซอี้เองอ่ะอยากกินเนื้อเบนนี่อยากกินเลือดเบนนี่ใจจะขาดอยู่แล้วแต่แบร์บอกว่าเบนนี่น่าจะมีประโยชน์เขาสามารถพาเราไปหาเจได้ คนที่ดูดเลือดอยู่หนึ่งคนนะครับเขายังรอดชีวิตสองสาวเลยเข้าไปลุมดูดเลือดเขาเบนนี่เลยได้โอกาสหนี พอเขาวิ่งมาถึงชั้นล่างนะครับเบนนี่ก็เดินเข้าไปหาตำรวจครับและด้วยความลนลานของเบนนี่เองอ่ะเขาเลยบอกว่าข้างบนนั่นน่ะสองสาวกำลังกินคนอยู่ตำรวจเลยล็อกตัวเขาครับแล้วก็พยายามจะยัดเขาลงไปในรถไอ้ตำรวจก็พูดว่าเรื่องที่เกิดขึ้นมันต้องให้จบที่ข้างบนคือตำรวจมันเป็นลูกน้องแวมไพร์ครับในตอนนั้นเองสองสาวก็เดินลงมาแล้วก็บอกกับตำรวจว่าปล่อยตัวไอ้เด็กนี่ไปไอ้เด็กนั่นน่ะเป็นของฉันตำรวจมาเลยยอมปล่อยครับ ทั้งสองสาวเป็นลูกน้องของวิกเตอร์และพวกเขาก็ได้ละเมิดสัญญาสงบศึกทุกข้อไม่ว่ามนุษย์หรือว่าแวมไพร์ตึกที่สองสาวกินเลือดนะครับก็เป็นสถานที่คุ้มครองคือแวมไพร์ไม่สามารถดูดเลือดมนุษย์จนตายได้ในอาณาเขตนั้นถ้าเหล่าบอสของแวมไพร์รู้วิกเตอร์จะโดนฆ่าซึ่งก็นั่นแหละครับวิกเตอร์มันไม่สนเขาไม่อยากหลบอยู่ใต้เงามืดปกปิดตัวตนจากมนุษย์เขาเลยอยากจะฆ่าบอสแวมไพร์ทั้งห้าตนเพื่อขึ้นเป็นใหญ่หลังจากนั้นเขาจะดูดเลือดมนุษย์ยังไงก็ได้วิกเตอร์เดินทางไปหาหนึ่งในบอสก็คือเมแกนฟ็อกที่คุณเห็นเนี่ยแหละครับเธอพูดว่านายล่าในที่ไม่สมควรล่านายเริ่มสงครามกับเจเปเลสอีกไม่นานน่ะบอยไฮส์ก็จะตามมาบอสก็เลยสั่งเนรเทศวิกเตอร์ออกจากเมืองเป็นเวลาห้าสิบปีซึ่งวิกเตอร์ไม่ได้มาเพื่อสิ่งนั้นเขามาเพื่อฆ่าทุกคน ที่รถเบนนี่พยายามหนีครับแต่ก็หนีไปไหนไม่ได้แบลเลยเข้ามาปลอบว่าเฮ้ยใจเย็นๆเบนนี่ก็แบบเฮ้ยผมไม่รู้จะต้องทำยังไงอ่ะผมตายแน่ๆแล้วยิ่งไอสิ่งที่คนเป็นเนี่ยแม่งยังไงกันวะแบลก็ตอบว่าไม่ต้องห่วงเดี๋ยวทุกอย่างก็จบแล้วเบนนี่เลยถามต่อว่าแล้วมันจบยังไงอ่ะแล้วพี่ชายของผมอ่ะไปเกี่ยวอะไรด้วยแบลก็เลยเริ่มเล่าทุกเรื่องให้เบนนี่ฟังครับเอาเป็นว่าคนของคุณน่ะกับคนของฉันน่ะเข้ากันไม่ได้คุณคิดว่าใครอ่ะดูแลเมืองนี้ก็เราไงเผ่าพันธุ์ของเราก็เหมือนเผ่าพันธุ์ของคุณเราเชื่อฟังผู้นำและผู้นำของเราก็มีทั้งหมดห้าคนวิกเตอร์เป็นแฟนกับโซอี้ส่วนฉันน่ะเป็นเพื่อนเราไม่สามารถโจมตีหนึ่งในบอสได้เว้นแต่ว่าเราจะกำจัดพวกเขาพร้อมๆกันส่วนเจพี่ชายคุณน่ะดูแลบอยไฮส์พวกเขาอ่ะรู้วิธีฆ่าเราวิกเตอร์เคยคิดว่าจะยืมมือเจในการฆ่าบอสแต่เจพี่ชายของคุณน่ะก็ไม่เล่นด้วยซึ่งวิกเตอร์ไม่ชอบใจเท่าไหร่ในสิ่งที่เจทำเมื่อเรื่องทั้งหมดจบเราจะพาเจไปหาวิกเตอร์จนกระทั่งคุณโผล่มาเนี่ยแหละเบนนี่คุณรู้ไหมว่าพี่ชายคุณน่ะอยู่ที่ไหนเบนนี่ก็มีอาการหวาดวิตกครับยังทำอะไรไม่ถูกอยู่แบลก็เลยพูดว่าอัพสักหน่อยไหมมันช่วยให้นายใจเย็นได้นะนางก็เลยทำ smoke kiss ให้ครับส่วนโซอี้โทรไปรายงานวิกเตอร์ว่าเราอะได้ตัวน้องชายเจมาแทนวิกเตอร์เลยบอกว่าก็โอเคแหละไม่เป็นไรหรอกเราก็ใช้เขาเป็นตัวประกันได้เธอรีบจัดการบอสซะอย่าให้พวกบอสอะรวมกลุ่มกันได้ทางด้านทีมของเจนะครับเขาก็มาหาหนึ่งในบอสที่ชื่อว่าวาโต้ก็คือไอ้บ้านที่สองสาวถล่มไปแล้วนี่แหละพอเจเดินเข้าไปนะครับก็เจอแต่สภาพบอสอะใกล้ตายวาโต้พูดแต่เพียงว่าเอาเลือดมาให้ฉันเจก็ตอบว่าเฮ้ยบอกมาก่อนสิวะว่าไอ้วิกเตอร์จะไปไหนบอสก็บอกว่า Three Kings ที่ผับ Three King สองสาวไม่สามารถปล่อยให้เบนนี่อยู่บนรถคนเดียวได้เพราะว่าเบนนี่มันต้องหนีแน่ๆครับสองสาวก็เลยลากเบนนี่ลงไปด้วย ที่หน้าประตูผับเบนนี่เผอิญเจอกับเพื่อนที่โรงเรียนเพื่อนก็พูดในเชิงหยามๆว่าไอเนี่ยมันเป็นคนรับใช้ดูสิมันเดินตามต้อยต้อยต้อยเลยโหยแบลเลยเดินเข้ามาจูบเบนนี่ครับเพื่อทำให้เขาอะดูเท่ในสายตาเพื่อนแล้วไอ้การที่แบร์ทำอะไรแบบนี้มันทำให้เบนนี่หลงเธอทั้งสามคนน่ะเดินจนมาถึงห้องบอสแต่ไม่เจอบอสครับเจอเพียงชายผิวสีนั่งอยู่คนเดียวชายคนนี้พูดกับโซอี้ว่าเธอจำฉันไม่ได้เหรอฉันเป็นคนฝากรอยแผลให้เธอไงโซอี้ก็พูดสวนไปว่านายรู้ใช่ไหมฉันสามารถฆ่านายได้ง่ายๆแต่ชายผิวสีไม่ได้มาคนเดียวครับคนเหล่านี้คือกลุ่มล่าแวมไพร์ที่ชื่อว่า Night Legion เขาอะฆ่าบอสของที่นี่แล้วก็มาดักรอสองสาวชายผิวสีสั่งให้ลูกน้องอะฆ่าพวกเธอซะเบนนี่ก็นึกคลึ้มอะไรไม่รู้ครับเอาขวดฟาดชายผิวสีแบลกับโซอี้เลยสบโอกาสฆ่าทุกคนในห้อง ในอีกฟากหนึ่งเจก็มาถึงที่ผับครับเจเห็นเบนนี่แต่เบนนี่ไม่เห็นเจเจก็พยายามเดินไปหาเบนนี่ครับในตอนนั้นเองก็มีการ์ดแวมไพร์เข้ามาขวางเจที่นี่ไม่ใช่ที่ของนายเว้ยเจเจเลยเอามีดเสียบหัวใจแวมไพร์จนมันตายที่ด้านนอกพวก Night Legion กำลังไล่ยิงสองสาวเบนนี่ก็ขับรถพาเธอซิ่งหนีครับ เบนนี่ก็แปลกนะแวมไพร์ทั้งสองตัวไม่รู้ว่าจะไปไหนเบนนี่เลยพามาที่บ้านครับตอนแอดดูนี่แบบมึงโง่หรืออะไรวะที่บ้านมึงก็มียายอีกคนนะแต่มึงพาแวมไพร์เข้าบ้านเนี่ยนะ ทางฝั่งของเจตำรวจที่เป็นลูกน้องแวมไพร์ก็มาบอกเจว่าถ้านายอยากเจอเบนนี่ก็ไปหาวิกเตอร์ที่ร้านอาหารลอสโซบูโลที่บ้านของเบนนี่แบร์ก็ทำดีกับเขาทุกอย่างทั้งทำแผลให้แล้วเธอก็ดูเหมือนว่าจะชอบผลงานเพลงที่เบนนี่ทำเธอสนใจในตัวเบนนี่ผู้ชายคนไหนที่โดนแบบนี้เข้าไปนะครับก็มีหวั่นไหวกันบ้างแหละส่วนโซอี้เขาอยากจะดูดเลือดเบนนี่ให้หมดตัว ที่ร้านอาหารนะครับเจมาหาวิกเตอร์วิกเตอร์พูดกับเจว่านายควรรับข้อเสนอฉันทุกคนนะตายหมดแล้วนายคือส่วนสุดท้ายของเมืองนี้เมื่อนายตายนะเจเมืองนี้ก็จะเป็นของฉันเจก็พูดว่านายจะเล่นฉันใช่ไหมล่ะก็แฟร์ดีมาเรียกับเบนนี่ไม่เกี่ยวอะไรกับเรื่องนี้ปล่อยพวกเขาไปซะนายก็รู้นี่เจ จะไม่มีใครรอดจากเมืองนี้เจยิงหัววิกเตอร์แล้วก็จะเอามีดเข้ามาแทงหัวใจแต่วิกเตอร์จับมือเขาทันครับเจนายเห็นเนื้อนี่ไหมเนื้อของมาเรียแสนสวย ทางฝั่งของสองสาวนะครับพวกเธอก็มาหาบอสคนสุดท้ายบอสคนนี้ชื่อว่าล็อกโคเป็นผู้ชายร่างสูงใหญ่เขาว่าชอบกลิ่นตัวเบนนี่แถมยังรู้ว่าเบนนี่ยังซิง
ว่าไง
คนนี้ห้าม
ล็อกโคพูดกับโซอี้ว่าทำไมอยู่ๆพวกเธอก็โผล่มาไม่มีใครโทรมาบอกกันเลยนะโซอี้เลยตอบว่าทำไมล่ะนายไม่ชอบเรื่องเซอร์ไพรส์หรอดูเหมือนว่าล็อกโคจะเคยมีความสัมพันธ์บางอย่างกับโซอี้เธอเลยบอกกับแบร์ว่าฉันขอคุยส่วนตัวกับล็อกโคนะ แบร์เลยออกไปนั่งที่สระว่ายน้ำกับเบนนี่ครับเบนนี่อยากรู้ว่ามันเป็นยังไงกับการที่คุณเป็นแวมไพร์เนี่ยแบร์ก็ตอบว่าบางทีก็ดีนะอยากทำอะไรก็ได้ทำเบนนี่พูดกับแบร์ว่าคุณน่ะไม่เหมือนโซอี้คุณมีชีวิตผมขอถามคุณอีกข้อได้ไหมคุณจะฆ่าผมหรือเปล่าแบร์ก็ตอบว่าไม่ฉันไม่อยากได้คุณแบบนั้นพูดแบบนี้ก็สวยสิครับทั้งสองคนเลยดวบกันเบนนี่แม่งก็เอาเรื่องแวมพงแวมไพร์ไม่ต้องสนแม่งแล้วระหว่างที่ดวบกันนะครับแบร์ก็บอกกับเบนนี่ว่าพี่ชายของคุณน่ะอยู่กับวิกเตอร์ในลานเหล้าโซอี้พยายามใช้มีดแทงล็อกโคล็อกโคก็รู้ทันครับประกอบกับเขาเอาลูกน้องมาเป็นขโยงแบร์เลยต้องเข้าไปช่วยบูส่วนเบนนี่ก็วิ่งหนีไปขึ้นรถ ผ่านไปไม่นานนะครับสองสาวก็วิ่งออกมาจากร้าน ในตอนนั้นเองอ่ะพวกไนท์คลีฟอ่ะก็เข้ามาผสมโรงทำให้โซอี้โดนยิงที่หน้าอก เบนนี่ก็ขับรถชนเพื่อช่วยเธอครับ ทีนี้ก็ซัดกันนัวเลย ลูกน้องของโลโก้แล้วก็ไนท์คีฟอ่ะอัดกันเละ แบลเลยได้จังหวะหิ้วโซอี้หนี หลังจากนั้นเบนนี่ก็ขับไปจุดหมายสุดท้าย นั่นก็คือบ้านของวิกเตอร์ แต่ต้องรีบหน่อยนะครับ เพราะตอนนี้ใกล้เช้าแล้ว แดดไล่หลังมาติดๆ และโซอี้ก็ต้องการเลือดเพื่อรักษาแผล พอขับมาถึงแบลก็บอกให้เบนนี่รีบหนีไป ถ้าคุณเข้าไปข้างในบ้านนะคุณตายแน่ เพราะว่าบ้านที่เนี่ยคือบ้านของวิกเตอร์ เบนนี่มันก็อยากจะถอยรถกลับครับ แต่เขาก็โลเล เฮ้ยเจอยู่ข้างในนะเว้ย แล้วกูจะทิ้งพี่ได้ยังไงวะ เขาเลยถือไม้เบสบอลไปอันหนึ่ง แล้วก็เข้าไปในบ้านของวิกเตอร์ เดินไปพักหนึ่งอ่ะเบนนี่ก็เจอกับเจครับ เขาเลยจะเอาไม้เบสบอลน่ะทุบกระจก นั่นแหละครับ วิกเตอร์จับเขาได้ พอโซอี้ได้เห็นเบนนี่นะครับ เขาก็อยากจะดูดเลือดเบนนี่ แต่แบลมาห้ามไว้ แบลค้านหัวชนฝาแบบเฮ้ย ไอเบนนี่มันช่วยเรานะ โซอี้ก็แบบแล้วยังไงก็กูจะกินเลือดมันอะจนโซอี้ฟิวขาดเอามีดแทงแบลโซอี้พูดว่าฉันน่ะสร้างเธอได้ ฉันก็ทำลายเธอได้ เบนนี่เขาฉลาดครับ เขากดให้รถอ่ะวิ่งชนกำแพงทำให้แสงแดดอ่ะแผดเผาโซอี้ แต่วิกเตอร์ไม่โดนแดดครับ แล้วเขาก็ปล่อยเจมาล่อเบนนี่ เจเดินมาหาเบนนี่แล้วบอกว่านายไม่ต้องสน นายหนีไป ซึ่งไอ้เบนนี่มันไม่หนีอยู่แล้วครับ เขาจะเดินไปช่วยพี่เขาก็เลยโดนวิกเตอร์จับได้ วิกเตอร์กัดที่คอเบนนี่เพื่อให้เขาอะเลือดออกจนตาย เจเลยสบโอกาสพุ่งตัวชนวิกเตอร์ให้ไปโดนแดด ณตอนนี้นะครับเบนนี่ใกล้ตาย แบร์เลยเอาเลือดให้เขาดื่มเพื่อให้เขารอด ถึงเขาจะกลายเป็นแวมไพร์ก็เถอะ คืนต่อมาเบนนี่ก็นัดกับพี่ที่สวนสาธารณะ เจก็ขอบคุณเบนนี่นะครับ แต่เจก็ยังย้ำอีกว่าทุกคนนะต้องเลือกข้าง แล้วอย่าลืมว่านายมาจากไหน เบนนี่ก็ตอบว่าผมรู้น่าว่าที่ไหนคือบ้าน เบนนี่ทิ้งกระเป๋าเงินไว้ให้พี่นะครับ แล้วก็จากไป ณตอนนี้นะเบนนี่ก็ไปอยู่กับแบร์ ถ้าชอบคลิปสปอยหนังอย่าลืมกดไลค์กด sub ทิ้งคอมเมนต์ด้วยนะครับ มันจะได้ช่วยดันช่อง ช่วงนี้ช่องแอดไมล์คนดูน้อยมากๆ ยังไงฝากทุกคนทิ้งคอมเมนต์กดแม่งทุกอย่างกดอะไรได้กดให้หมดเลยนะครับ ขอบคุณมากๆครับทุกคน สวัสดีครับ